Etsy ออกแคมเปญ Keep Commerce Human นะคะ ก็เขาจะบอกว่า Etsy เป็นแหล่งทำงานฝีมือจากคนจริงๆ จากมนุษย์จริงๆนะคะซึ่งคุณจอร์จซิลเวอร์แมน ซี อี โอ ของ Etsy เขาเพิ่งออกแคมเปญนี้มานะ ซึ่งแคมเปญนี้เขาก็ต้องการที่จะทำให้ตลาดบน Etsy อะค่ะเป็นตลาดที่เป็นงานฝีมือเป็นงาน handmade จากคนจริงๆ เพราะว่าช่วงนี้ทุกคนก็รู้อยู่นะ เป็นยุคของ เอ ไอ เอ ไอ ทำนู่นทำนี่ เขาก็เลยเหมือนกับทำแคมเปญมาเพื่อเป็น Product Differentiate เนาะเป็นตลาดที่แตกต่างจากตลาดทั่วไป ใครได้ดูนะว่าเขาออกมาอธิบายว่าไอ้แคมเปญนี้มันคืออะไรนะคะ เหมือนกับเขาบอกว่าเดี๋ยวว่าก็จะมีการลงไปในรายการสินค้าเพิ่มเติมค่ะว่าสินค้าตัวนี้ made by seller design by seller source by seller หรือว่า hand picked by seller นะคะ ซึ่งในรายการสินค้าตอนนี้ทุกคนที่ลงรายการสินค้าในคอมพิวเตอร์ก็จะเห็นว่าเขามีการเพิ่มมาในสองส่วนด้วยกันนะคะ เพื่อให้ความชัดเจนกับสินค้าของร้านเรานะคะ สิ่งที่ Etsy ใส่เข้ามาในรายการสินค้านะคะ ก็จะมีในส่วนของ How does your shop produce this item ก็คือจะบอกว่าร้านค้าของคุณผลิตสินค้าขึ้นมายังไงนะคะ จะมีด้วยกัน ห้า ข้อด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยคือ it made from scratch ก็คือเป็นการทำขึ้นมาจากศูนย์เลยค่ะ ถ้าเกิดร้านเราตัดชุดเดรสขึ้นมาจากผ้าจากวัตถุดิบจากผ้าอย่างเงี้ยค่ะทำถ้วยชามจากดินเหนียวคือปั้นขึ้นมาเลย หรือว่าทำเก้าอี้มาจากไม้ ตั้งแต่เศษไม้ขึ้นมาตอกมาเป็นจนก็เป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะเลยอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าทำพวกแก้วทำพวกเรซินคือทำมาจากศูนย์เลยก็ให้เลือกข้อหนึ่งนะคะ ส่วนข้อสอง it assemble from purchase part ก็คือเป็นการประกอบจากส่วนที่ซื้อมานะคะ อย่างเช่นร้านค้าของเราเนี่ยไปซื้อมุกมาแล้วก็มาใส่ห่วงเพื่อทำต่างหู หรือว่าไปซื้ออาร์มค่ะมาติดแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยก็ถือว่าเลือกข้อสองนะคะ ส่วนข้อสามเป็นสินค้าที่ร้านฉันมีการปรับเปลี่ยนจากสินค้าที่มีอยู่แล้ว อย่างเช่น สมมติเป็นกระเป๋าผ้าแคนวาสแล้วเรามาปักเลื่อมดอกไม้ลงไปเนี่ยให้เลือกข้อสามนะคะ หรือเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่หุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่ หรือว่าผ้าขนสัตว์ หรือว่าเป็นแก้วน้ำที่สลักด้วยเลเซอร์ค่ะ หรือว่าเป็นเสื้อยืดที่เราซื้อมาอย่างเงี้ยแต่เราเอามาปัก งานฝีมือเพิ่มเข้าไปให้เลือกข้อ สาม นะคะ ส่วนข้อที่ สี่ นะคะ ก็เป็นชุดสินค้าที่เราคัดสรรมาจากสินค้าที่ซื้อมาค่ะ อย่างเช่น เป็นพวกชุดสปา สมมติเราเราทำขายพวกงานสปานะคะ ชุดสปาที่มีเราเอาเทียนมาผสมอย่างเงี้ยเป็นเซต หรือว่าที่มาร์กหน้าหรือเป็นพวกชาสมุนไพร สมมุติเราเอาดอกกระเจี๊ยบมาผสมกับดอกอัญชันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เลือกข้อ สี่ นะคะ หรือว่าเป็นพวกชุดของขวัญวันพ่อที่มีช็อกโกแลต หรือว่าเป็นสมุดบันทึก หรือว่าสินค้าอื่นๆที่เราคัดสรรมาอย่างเงี้ย อย่างเช่นพวกชุดวินเทจที่เราเอามาขายในร้านเราก็สามารถเลือกเป็นข้อที่ สี่ ได้นะคะ
ข้อที่ ห้า It a natural material ก็คือสินค้าร้านเรามาจากธรรมชาติเลย อย่างเช่นเราอาจจะขายหินผลึกใหญ่ๆ หรือเราขายหอย หรือเราขายพวกวัตถุดิบจากธรรมชาติ อย่างเช่นพวกน้ำผึ้งที่เราเลี้ยงเองอย่างนี้นะคะ
อีกส่วนหนึ่งนะในรายการสินค้าที่เราต้องลงนะคะคือเขาก็จะมีส่วนของ what tool are you to make this item ก็คือใช้เครื่องมืออะไรที่ใช้ในการทำสินค้านี้นะคะ อันแรกก็คือ hand heel or hand guide tools ก็คือใช้พวกเข็มเย็บผ้า สมมติเราทำงานปักมืออย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าใช้จักรเย็บผ้าสำหรับทำชุดหรือทำกระเป๋าขึ้นมา หรือใช้เลื่อยในการทำโต๊ะเก้าอี้ หรือใช้แปรงทาสีในการทำงานแฮนด์เมดทำกรอบรูปของเราขึ้นมาอย่างเงี้ยให้เลือกอันที่หนึ่งนะคะ ส่วนอันที่สองก็คือ computerized tool or machine เราใช้เครื่องมือหรือใช้เครื่องจักรในการทำสินค้าอันนี้ขึ้นมาไหม อย่างเช่นเราใช้เครื่องพิมพ์เลเซอร์หรือใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ใช้เครื่องพิมพ์สามมิติอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เลือกข้อสองนะคะ ส่วนข้อสามก็คือใช้ เอ ไอ generate หรือเปล่า คือเราใช้ เอ ไอ ไหม ใช้ ChatGPT หรือว่าใช้ Midjourney หรือใช้ Canva เอ ไอ ในการทำสินค้าของเรา หรือข้อที่สี่นะคะ ไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของรายการสินค้าที่เราต้องลงเวลาลงในคอมพิวเตอร์เนาะ เราก็ต้องลงไอ้สองส่วนนี้นะคะ ซึ่งไอ้แคมเปญเนี้ยที่เขาทำออกมาเนี่ย คุณจอร์จซิลเวอร์แมนเขาก็จะมีทั้งแคมเปญทางทีวีเนาะ
What does a robot know about love? How to translate that leap inside the human heart into something we can see and hold.
The fingerprints we leave behind show how determined we are to give the world a piece of ourselves. Etsy.
แล้วก็เป็นพวกสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ ที่เขาต้องการที่จะบอกให้คนที่จะมาช็อปบน Etsy รู้ว่าที่เนี่ยเป็นแหล่งทำงาน handmade ฝีมือที่ดีๆนะคะ ที่เป็นคนทำจริงๆนะคะ นี่ก็เป็นแคมเปญใหม่ที่ Etsy เขาออกมา เพื่อช่วยให้เกิดความชัดเจนในสินค้าของร้านค้านะคะ แต่ละร้านค้าบน Etsy ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจอยากเปิดร้านบน Etsy นะคะ พี่องุ่นเปิดคอร์สสอนสดเจอตัวเจอกัน ยี่สิบสี่ สิงหาคม ทักไลน์มาได้เลยค่ะ